สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แม่น้องเมย์จะมาวิเคราะห์ลาวด่วนนะคะ ก็ฮานอยปกติออกเต็มๆเลยนะคะ 41 แม่น้องเมย์จะมาวิเคราะห์ลาวด่วนนะคะ ก็มีตัวเลข 403 40 43 10 14 ระวัง 041 310 143 ก็ตัวเลขที่แม่น้องเมย์ชอบก็มี 403 43 14 041 ฮานอยปกติก็เข้าเต็มๆนะคะ 41 ค่ะ วิเคราะห์ลาวด่วนนะคะ ระวัง 041 310 143 ค่ะ ก็ขอให้สมาชิกทางช่องแม่น้องเมย์เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่น้องเมย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ